สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเป็นข่าวของทางติ่งหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ ติ่งหมอลำสาวฟาดเดือด เผยสาเหตุบอสบิ๊กโดนทิ้ง เพราะว่าคนใหม่มีสิ่งนี้ดีกว่า ป๊าด พี่น้อง แม่นมีอีหยังดีกว่าเนาะบัดทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะคือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจเลดี้พรทิพย์ ณ สวีเดน แฟนเพจ 3 นะครับ เพิ่นได้โพสต์ไว้แบบนี้ครับ สั้นๆ นะครับ เป็นการฟาดกับติ่งหมอลำสาว เพิ่นบอกว่า น้ำเชื้อดีกว่าพะนะนะครับ แล้วก็เป็นการแชร์ข้อความโพสต์นะครับ ของทางเพจติ่งหมอลำสาว ซึ่งเพิ่นโพสต์ไว้แบบนี้ครับ เพิ่นบอกว่า ถึงคุณรวยร้อยล้านพันล้าน แต่เหยียบศักดิ์ศรีของคนอื่น มันน่าภูมิใจมากนะคะ ป๊าด พี่น้องนะครับ บอกว่า ลูกผู้ชายเขาไม่เป็นแบบนี้กันหรอกค่ะ ดีแล้วที่แม่ของลูกตัดสินใจ ฟังดีๆ นะครับ บอกว่า ดีแล้วที่แม่ของลูกตัดสินใจ เลือกเอาน้ำเชื้อที่ดีกว่าเดิม และเขาจะอยู่เคียงข้าง ป๊าด พี่น้อง อย่างเดือดเลยนะครับ บอกว่าไปเลือกเอาคนใหม่ ไปเลือกเอาน้ำเชื้อดีกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ แน่นอนละครับ หลังจากนั้นนี่ FC บอสบิ๊กเข้าไปคอมเมนต์ฟาดกลับทันทีเลยนะครับ ท่านแรกนะครับ คอมเมนต์สั้นๆ บอกว่า น้ำเชื้อแมงดา อุ๊ย แพ้เสียงในหัวนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเด้อพี่น้อง เพิ่นบอกว่าน้ำเชื้อแมงดานะครับ ท่านต่อมาบอกว่า น้ำเชื้อไม่ดี คืนลูกเขามาเถอะ น้ำเชื้อใหม่ที่ดีกว่าเดิม ก็ผลิตเอาใหม่นะครับ หาผลิตเอาลูกใหม่ ประมาณนี้เนาะครับ แล้วก็ท่านต่อมาบอกว่า เบิ่งมันมานี่เป็นปีแล้ว บ่เห็นมีน้ำยาหยังเลย ฮ่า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  นะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายบอกว่า เขาไม่เอาหรือเปล่า เลยได้หาน้ำเชื้อใหม่ ฮ่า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  นะครับ ก็เป็นความคิดเห็นเนาะครับ ของ FC บางท่านบางคนนะครับ ติ่งหมอลำสาวบ่รู้ว่าโกรธว่าแค้นอีหยังบอสบิ๊กนะครับ ออกมาฟาดเดือดนะครับ บอกว่าสาเหตุที่โดนทิ้ง เพราะว่าเขาไปหาเอาน้ำเชื้อใหม่ดีกว่า ถ้ามีนิสัยแบบนี้ ประมาณนี้เนาะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจั่งใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ